ข่าวด่วนแจ้งประชาชนที่ใช้บัตรทอง สามสิบ บาท ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าไม่อยากพลาดดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เชิญชวนประชาชนสิทธิบัตรทอง เข้ารับบริการใส่รากฟันเทียมฟรี สำนักงานหลักประกันสุขภาพ สปสช เชิญชวนประชาชนที่ใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สิทธิบัตรทอง รับบริการผ่าตัดใส่รากฟันเทียมฟรี ตามโครงการฟันเทียมรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงื่อนไขการรับบริการ เป็นผู้ใช้สิทธิบัตรทองที่ใส่ฟันเทียมทั้งปาก บนหรือล่าง และฟันเทียมหลวมใช้เคี้ยวอาหารไม่ได้ ซึ่งทันตแพทย์ประเมินว่าจำเป็นต้องฝังรากเทียม สำหรับท่านที่สนใจเข้ารับบริการ ติดต่อสอบถามได้ที่ กลุ่มงานทันตกรรมโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้าน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร สายด่วน สปสช หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ